สวัสดีค่ะ วันนี้ไปตลาดนัดมา เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไร ซื้อผักกับผลไม้หมดไป1,000 กว่าบาทจ้า ได้คะน้ากำหนึ่ง คะน้ากำละ50 กว่าบาท แพงมาก ผักชี50 กว่าบาท ถั่วพู อยู่ออสเตรเลียก็มีถั่วพูกินนะ สาวๆ กิโลละ300 กว่าบาท ได้เจ้านี้มาด้วย ได้เจ้านี้มาด้วย ดึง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  มะนาว มะนาว6 ลูก100 กว่าบาท เห็นไหม เงินทั้งนั้น ได้ผักอันนี้ถั่ว มันเป็นถั่วของอังกฤษ ไม่เคยกินสักทีนะ แต่แม่ผัวเขาชอบ ก็เลยซื้อมาฝากแก กิโลละ300แม่ ซื้อมานิดเดียว You okay? Why you look at me like that? แล้วก็ได้ฝรั่งมา2 ลูก โลละ100 กว่าบาท หรือว่าลูกละ100 กว่าบาท น่าจะโลละ100 กว่าบาท ได้2 ลูก ชอบกินฝรั่งมาก แต่อยู่ที่นี่หายากยาก แล้วก็ภูมิใจนำเสนอ ได้น้อยหน่า ยังไม่สุกหรอก เอามาบ่ม น้อยหน่าบ้านเขา แต่ว่าก็โอเคอยู่ ได้มา3 ลูก จำราคาไม่ได้ รู้แต่ว่าโลละ200 กว่าบาทนะจ๊ะ นี่เห็นไหม ที่เล่ามานี่เยอะแล้วนะ มีอีกถุงหนึ่ง ได้กล้วยมา3 ลูก ปกติจะชอบกินมาก แต่ว่าพักนี้ทำไมก็ไม่รู้ ซื้อมาแล้วมันเน่าเร็วอ่ะ มันเป็นดำๆเร็ว แล้วก็ได้ผัก bok choy ผักอะไรวะ ผักอะไรอ่ะ bok choy ภาษาไทยเรียกอะไร เนี่ย รู้แต่ว่าจีนเรียก bok choy ภาษาอังกฤษ pak choy ไทยเรียกอะไร ซื้อมาฝากแม่ผัวกำหนึ่ง ภูมิใจนำ <laughs> เสนออีกแล้ว แอปเปิลถุงเนี่ย กระเป๋าเนี่ย 100 กว่าบาท ลูกเท่า ลูกนิดเดียวอะแต่ว่าอร่อย แล้วก็ได้กระเทียม ได้ถั่วงอก 75 บาท หอมหัวแดงใหญ่ ซึ่งหอมหัวแดงเล็กที่เนี่ยมันแพง ก็เลยซื้อแบบนี้ถุงนี้ 75 บาท กระเทียม 75 บาท โอ้ ได้เยอะอยู่นะ นี่ขายได้เลย มะกอจ้า ลืมซื้อมะเขือเอามาใส่ตำมะละกอเนาะ แต่ว่าที่บ้านน่ะ มันออกลูก ลูกหนึ่งก็จะใช้อันนั้น และมะกอลูกหนึ่ง น่าจะ 100 กว่าบาท ดีงาม นี่ เป็นยังไง เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ผักผลไม้
เดี๋ยวเรามาทำพริกเกลือกินกับฝรั่งกันนะจ๊ะ นี่เป็นคนที่ทำพริกเกลือได้อร่อยที่สุดเลย มีคนบอกมา คือได้feedback คำชมมาเยอะมาก ก็เลยว่าจะมาทำโชว์ให้กิน กินให้โชว์ โชว์ให้กิน กินโชว์ เออ ถูกแล้ว เรากำลังคิดว่าเราผ่านชีวิตวัยเด็กรอดมาจนถึงวัยแก่ได้ยังไง ในเมื่อตอนเด็กๆ นี่คือว่ากินฝรั่งขี้นกตลอด แล้วกินมันไปทั้งเม็ด เคี้ยวก็ไม่เคี้ยวก็คือกลืนเลย แล้วเรารอดมาได้ยังไงวะ ก็คือแบบว่าเม็ดฝรั่งมันแข็งมากเลยว่าไหม คือรอดไส้ติ่งมาได้ยังไงอะ เออ แปลก แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยกินละเม็ด มันแข็งจริงๆนะเม็ดฝรั่ง ตอนที่เรามาอยู่ออสเตรเลียใหม่ๆนะ ก็คือว่าฝรั่งน่ะ จะหากินได้ยากมาก หรือไม่ถ้าหากินได้นี่ก็คือแบบเนื้อแข็งโป๊กแข็งจนแบบว่าไม่คิดว่าเป็นฝรั่งอะ แต่ทีนี้ช่วงนี้ก็คือเขาพัฒนาขึ้นเยอะมาก คือว่าฝรั่งอร่อยกรอบหวาน วิตามินซีเยอะด้วย ชอบมาก
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวไปทำงานนะคะ เข้างานบ่าย 2 โมงครึ่ง เลิก 4 ทุ่มครึ่ง โอ้ย ชีวิตต่างแดน ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนชอบทำงานกะบ่ายอยู่แล้ว ตั้งแต่อยู่เมืองไทย เราก็ชอบทำงานกะบ่าย อันนี้คือ คือแนะนำ <laughs> คือมันต้องฝืนตัวเองไปทำงานนึกออกไหมใครมันจะอยากทำงาน ฝืนตัวเองไปทำงาน นี่จ้า วิตามินซี คอลลาเจน อันนี้ก็คือ เพิ่มพลัง <laughs> เพิ่มแรงอันนี้ต้องปิดตรา ที่ทำงานไว้ ตัวนี้แนะนำเลยกินปุ๊บมีแรงปั๊บแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนจะมีแรงก็เลยว่าจะไม่กิน จะกิน2ตัวนี้ผสมกัน ก็คือวิตามินซี มันช่วยดีมากเลยนะมันทำให้ ไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่นานๆจะป่วยที แล้วก็ คอลลาเจน นานๆกินทีกินบ้างไม่กินบ้างผสมบางทีก็ผสมตัวนี้ อยู่ที่ว่ามีแรงไหมถ้า มีแรงก็ไม่กินถ้าไม่มีแรงก็กิน บางทีก็ผสมตัวนี้แต่จะไม่ค่อยผสมกัน3ตัวเพราะว่ากลัวท้องเสีย กลัวแบบ ร่างกายมันรับไม่ได้ก็เลยผสม2ตัวนี้2ตัวนี้บางทีก็เผลอๆก็2ตัวนี้ พอวันนี้จะกิน2ตัวนี้ แล้วก็แกะออกมา อันนี้ใกล้ได้เวลาทำงานแล้วโอ้ขี้เกียจแต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็คือมันเป็นเรทวันอาทิตย์ เรทวันอาทิตย์ก็ 1.75% ทำสิคะไม่ทำได้ยังไงไม่ทำจะมีอะไรกิน นี่ก็ใส่ลงไปในน้ำนี้นะ ชั่ว ชั่ว มันก็จะเป็นรสชาติ มันก็จะฟู่ฟ้าใส่ไปกับน้ำเย็น ซึ่งกินแล้วมันอร่อยอยู่ ยี่ห้อนี้ถือว่า อร่อยที่สุดแล้วลองยี่ห้ออื่นก็ไม่ได้เรื่องมันก็จะมีแบบว่า บางยี่ห้อที่แบบ แพงมากแต่ก็ รสชาติไม่อร่อยแต่อันนี้โอเคอยู่ มันก็จะออกสีนี้แล้วก็ทิ้งเอาไว้จนมันละลายเห็นไหม ยังเป็นเม็ดอยู่เลยทิ้งไว้สัก5นาที3นาที5นาทีแล้วรีบกินเลยนะก็คือให้มันละลายก่อน ซึ่งวิตามินซีอ่ะมันดีมากนะแบบว่า สมมติว่าเรายกตัวอย่างว่าโอ้โหเพลียมากตื่นเช้ามาแบบเพลียเพลียอย่างนี้เนาะ กินเข้าไปตอนช่วงกินข้าวเช้าโอ้โหแรงแบบสู้ซ่าเหมือนกระปรี้กระเปร่าอ่ะแนะนำเลยตัวเนี้ย ไม่รู้ที่ไทยมีขายหรือเปล่านะแต่ที่เนี่ยประมาณราคาประมาณ100กว่าบาท20เม็ด100กว่าบาทก็โอเคอ่ะสำหรับแบบ ร่างกายอะเนาะ ช่วยกระตุ้นหน่อย นี่ ได้ละ สีสันน่ากินเนาะ เดี๋ยวกินให้ดู เดี๋ยวกินให้ดูเดี๋ยวดูหน้านะไม่ค่อยผ่องใสเดี๋ยวกินเสร็จผ่องเลยนะเดี๋ยวดูนะ
มันจะออกรสชาติ มันจะออกรสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆนี่หน้าเริ่มพอง หน้าเริ่มพองแล้วเห็นไหม ต้องมีต้องตำต้องลอง รู้ที่ไทยมีขายหรือเปล่านะ อยากให้ลองมากเลย อร่อยอ่ะ โหอยากจะดีด อยากทำงาน อุ้ยไม่ไหวแล้ว อยากทำงาน อยากทำงานจริงเลย ไปทำงานก่อนนะจ๊ะ พองไหม พองยัง ไปทำงานแก้วน้ำ ผัวมาส่ง นี่ ผู้ชายมาส่งไปทำงาน นางน่ารัก Thank you <laughs> ขอบคุณค่ะที่รัก
See you later.
โอ้ ผู้ชายน่ารัก ผู้ชายมาส่งทุกวันเวลาเขาหยุด ชีวิต อีแจ๋ว ชีวิตอีแจ๋วเมืองนอก โอ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้สิ ชีวิตคุณนายมาดามเมืองนอก <laughs> ยิ่งกว่าอีแจ๋ว ปลุกน้ำ ลิตรฟ้า จิบน้ำบ่อยๆก็ดีนะ โอเค ได้เวลาเดินทาง ขอให้วันนี้การทำงานราบรื่น วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ขอให้งานราบรื่นไม่มีปัญหา ข้างหน้าเมื่อกี้คือโรงเรียน อันนี้เขตโรงเรียนอยู่ วันนี้วันอาทิตย์คนหยุด ชอบต้นไม้ข้างหน้านี้มากเลย อันนี้อยู่คลอนทาฟ ไกลจากเมืองบริสเบนประมาณ 40 นาทีนะ อยู่ออสเตรเลีย อันนี้ทางไปทำงาน ซึ่งถ้าเดินมาก็ประมาณ 10 นาที แต่ถ้าขับรถก็ 2-3 นาที วันอาทิตย์ถนนจะโล่งๆหน่อยๆ นี่ไปทางลัด ซึ่งไม่ต้องติดไฟแดง แต่กลางคืนเราจะไม่มาทางนี้เราจะไปอีกทาง พอทำงานคนเราทำงานมาตั้งแต่เด็กๆอะเนาะ แล้วพอแก่ตัวมา สิ่งแรกที่คิดถึงตลอดก็คือ เมื่อไหร่กูจะได้เกษียณวะ อยากรวย จะได้เกษียณสักที ฉันอยากนอนอยู่บ้าน แต่พอเขาให้นอนอยู่บ้าน ก็เบื่อ ใช่ไหม คนมันเคยทำงานอะมันต้องมีรายได้เข้ามา อุ้ยถนนโล่งมากเลย วันนี้อากาศแปลกๆ คือฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออก วนๆอยู่อย่างนั้นอะทั้งวันตั้งแต่เมื่อคืนละ ถึงแล้วเห็นไหม <laughs> ไวไหม ไวมาก ไปหาที่จอดข้างใน วันนี้วันอาทิตย์รถจะโล่งๆหน่อย รถพนักงานจะโล่งๆ พนักงานกับ เดี๋ยวจอดข้างๆนี่แหละ เดี๋ยวพอเย็นๆค่อยมาเลื่อน ถึงแล้วเห็นไหม ไวไหม 2 นาที 3 นาทีเห็นไหม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เพื่อนที่ทำงาน น้องน้องรุ่นน้อง เก่งมาก น้องมาจากเนปาลน้องเก่งมาก พยาบาล โอเคไปก่อนนะคะ